อ่าปริญญาพานิชสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ มาแนะนำรุ่นยอดนิยม อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อป ของเตาแก๊สขนาดกลางนะครับ วันนี้ที่นำมาให้ดูเป็นลาย ใหม่ล่าสุด นะครับ สังเกตด้านหน้าที่เป็นสีขาวพาด แล้วก็มีจุดนะครับ ตัวนี้ อ่าเป็นลายใหม่ล่าสุดณปัจจุบันเลยนะครับ รับประกันระบบวาล์วเปิดปิด ห้า ปี มาตรฐานมอก นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งตัวไม่เป็นสนิมอ่ามาดูที่หัวเตานะครับ ฝาเฟืองเป็นทองเหลือง ทองเหลืองหนาด้วย นะครับ รุ่นนี้สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ฝาทองเหลืองชิ้นใหญ่ มีน้ำหนักมากกว่ารุ่นเก่าด้วย นะครับ หมายถึงรุ่นนี้มีความหนาเป็นพิเศษนะครับ ป้องกัน การโก่ง การบิดตัว แล้วก็ทนต่อความร้อนนะครับ ตัวขา หัวเตานะครับ เป็น ท่อกลางเป็นสแตนเลสนะครับ สามารถไขน็อตถอดได้ทำความสะอาดได้ แล้วก็ ตัวด้านหลังนะครับ ท่อเสียบสายแก๊สอยู่ด้านหลังทางซ้าย นะครับ สามารถยกขารองหม้อนะครับ แล้วก็ฝาทองเหลืองอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถยกออกมาล้างทำความสะอาดได้ นะครับ ไม่ยาก คนที่เคยใช้เตาแก๊ส Rinnai ก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ตรงกลางจะมีเป็นลักษณะนูนๆ ตรงนี้สามารถวางหม้อได้นะครับ พักพักหม้อพักวางของได้นะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้เป็นหัว TURBO นะครับ เป็นหัว TURBO หัว TURBO เนี่ยเป็นวัสดุทำมาจากสแตนเลสนะครับ ตัวท่อจะแยกกันอิสระ ห้า ท่อ จะมีน็อต สังเกตจะมีน็อตนะครับ น็อตตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ ในกรณีหัวเตา TURBO มีอาการอุดตันหรือไฟออกไม่แรง นะครับ จะมี ห้า รู ขารองหม้อเนี่ยก็จะเป็นบล็อกลงไปอย่างนี้เลย ลงไปเสียบกับท่อของ TURBO นะครับ มาดูมุม มุมกว้างๆนะครับ ตัวนี้เป็นเตาแก๊สไซส์ขนาดกลาง หรือว่าขนาดมาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ทรงใหญ่นะ ทรงใหญ่จะเป็นรุ่นพี่ของรุ่นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นความยาวนะครับความยาวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ตัวขอบเตาเนี่ยจากขายางขาตั้งเนี่ยจนถึงขอบนะครับเอาเอาขอบเตาก่อนนะ ประมาณสัก สิบสามเซนติเมตรนะครับไปถึงขารองหม้อนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนติเมตรอ่าทีนี้ฝั่งของทาง TURBO นะครับ จากขาจนถึงขอบสิบสามเซนติเมตรนะครับ บวกอีกสี่เซนถึงขารองหม้อนะครับจุดสูงสุดก็คือรวมเป็นสิบเจ็ดเซนติเมตร นะครับโดยโดยประมาณอ่าตัวนี้จะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไม่เล็กไปนะครับอันนี้จะเป็นใบรับประกัน อ่าก็จะมีในส่วนของอ่า serial number นะครับหมายเลขเครื่องนะครับอ่ามีสองส่วนส่วนหนึ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งกรอกแล้วก็ส่ง กับทางบริษัทได้นะครับหรือจะเข้าไปลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นคู่มืออ่ามีรหัสบอกชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นรุ่น <coughs> อาร์ วาย เก้าศูนย์ศูนย์สอง เอส เอส ที นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู ตัวความพิเศษของตัววาล์วเปิดปิดนะครับที่รับประกันห้าปีเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นคลาสสิกอมตะ นะครับอ่ามันจะมีล็อกตัวล็อกวาล์วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะ อ่าให้ลองฟังเสียงดูนะครับนะครับ ตรงนี้ด้วย ฝั่งหัว TURBO นะครับจะมีวิธีแนะนำก็คือ เวลาที่จะเปิดแก๊สเนี่ยให้หาหม้อวางลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าไฟหัวหัว TURBO จะ ออกมาแรงมากนะครับเวลาเปิดไฟจะลอยนะครับลองดู อ่าสังเกตว่าฝั่งหัว TURBO เนี่ยนะครับไฟจะออกมาเป็นลูกและแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นหัว TURBO ฝั่งขวาเนี่ยที่มีห้ารูเนี่ย เราแนะนำลูกค้านะครับ ของทางร้านไว้เลยว่าให้ เอาไว้ใช้ให้ถูกกับงานคือการผัดหรือการทอดนะครับที่ต้องการความเร็วและก็ความแรงนะครับต้องการเร่งรีบเร่งด่วนใช้ฝั่งขวา TURBO นะครับฝั่ง TURBO จะตอบโจทย์เรื่องการผัดทอด อ่าเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับ ถ้าเอาหัว TURBO ไปต้มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหกล้นลงไปได้นะครับแล้วก็อาจจะเกิดการทำความสะอาดที่ลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายที่เป็นหัวทองเหลืองเนี่ย เราใช้ต้มนะครับใช้ต้มใช้ตุ๋นได้ นะครับผมแนะนำให้มันใช้ถูกกับงานฝั่งหัวทองเหลืองเนี่ยไฟก็ถือว่าแรงมากแล้วในระดับในระดับทั่วไปนะครับเดี๋ยวมาลองเปิดพร้อมกันสองฝั่ง อ่า นะครับ คือจะให้ดูว่า ตัวนี้นะครับ R Rinnai Ry เก้าศูนย์ศูนย์สอง sst เนี่ยเป็นรุ่นที่ถือว่า เป็นรุ่น TURBO ที่เป็นรุ่นท็อปในขนาดกลางนะครับ ไฟแรงมาก แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับขวาเนี่ย มีทั้งล็อกวาล์วซ้ายก็มีล็อกวาล์วนะครับ ไฟสวยมาก ไฟออกมาเป็นแบบ สมชื่อ Rinnai นะครับ สมชื่อแบรนด์พรีเมียมของญี่ปุ่นนะครับ สุดยอดจริงๆ ตัวเนี้ยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เตาแก๊สไซส์ใหญ่ เพราะว่าที่วางเนี่ยมีความสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะกับเคาน์เตอร์หรือวางบนโต๊ะที่ไม่ได้ทำ drop ลงไปเยอะมากนะครับ อุ่นได้ปรับได้ปกตินะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Rinnai Ry เก้าศูนย์ศูนย์สอง sst นะครับ จากปริญญาพานิชขอบพระคุณมากครับ